สวัสดีครับ ผมนายวีรภัทร จันทสมบัติ วันนี้ ผมจะมานำเสนอเรื่อง ลายเส้นนำไฟฟ้าครับ ลายเส้นนำไฟฟ้า เส้นที่วาดด้วยดินสอบนกระดาษสามารถนำไฟฟ้าได้ จงสืบเสาะลักษณะเฉพาะของลายเส้นตัวนำนี้ สมมติฐานนะครับ ระดับความเข้มของดินสอที่แตกต่างกันมีผลต่อการนำไฟฟ้า ความยาวของเส้นที่แตกต่างกันมีผลทำให้ความต้านทานแตกต่างกัน จำนวนชั้นของเส้นมีผลทำให้ความต้านทานแตกต่างกัน ขอบเขตการศึกษา เราศึกษาทั้งหมด สาม ตัวแปร ก็คือตัวแปรที่ หนึ่ง ระดับความเข้มของดินสอ โดยจะมีความเข้มระดับ สาม บี หก บี เก้า บี แล้วก็ สิบสอง บี ครับ ตัวแปรที่ สอง ความยาวของเส้น เราจะศึกษาเส้น ที่มีความเข้ม สาม บี โดยมีระยะทั้งสิ้น สาม ระยะ สิบห้า เซน สิบ เซน และ ห้า เซน ตัวแปรที่ สาม จำนวนชั้น เราจะใช้ สาม บี เหมือนเดิม แต่เราจะใช้จำนวนชั้น ห้า ชั้น สิบ ชั้น แล้วก็ สิบห้า ชั้นครับ ตัวแปรที่ศึกษา ตัวแปรต้น ระดับความเข้มของดินสอ ความยาวของเส้น จำนวนชั้น ตัวแปรตาม ปริมาณกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่าน ตัวแปรควบคุมความหนาของเส้น ปริมาณไฟฟ้าที่ปล่อย ความเข้มของดินสอในตัวแปรที่ สอง แล้วก็ สาม ครับ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนะครับ หนึ่ง มัลติมิเตอร์ สอง ดินสอ สาม บี หก บี เก้า บี แล้วก็ สิบสอง บี ครับ สาม กระดาษ เอ สี่ ชนิด เจ็ดสิบ แกรม สี่ รถทดลองกลศาสตร์ แล้วก็ ห้า มอเตอร์ขนาดเล็กครับ การทดลองที่ หนึ่ง ระดับความเข้มของดินสอคือ หนึ่ง นำดินสอไปยึดติดกับรถทดลองกลศาสตร์ สอง ยึดติดรถทดลองกลศาสตร์ไว้กับมอเตอร์ สาม ปล่อยให้รถวิ่งบนกระดาษแล้ววัดค่าความต้านทาน สี่ ทำเช่นเดิมโดยการเปลี่ยนค่าดินสอ ผลการทดลองนะครับ ดินสอที่มีความเข้มระดับ สาม บี จะมีค่าเฉลี่ยของความต้านทาน ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์หก เมกะโอห์ม ดินสอที่มีความเข้มระดับ หก บี จะมีค่าเฉลี่ยความต้านทาน ศูนย์จุดหนึ่ง เมกะโอห์ม ดินสอที่มีความเข้มระดับ เก้า บี จะมีค่าเฉลี่ยของความต้านทาน ศูนย์จุดศูนย์เก้าสอง เมกะโอห์ม แล้วก็ดินสอที่มีความเข้มระดับ สิบสอง บี จะมีค่าเฉลี่ยของความต้านทาน ศูนย์จุดศูนย์แปดหนึ่ง เมกะโอห์มครับ และนี่ก็เป็นแผนภูมิแท่งแสดงความสัมพันธ์ระหว่างค่าความต้านทานกับระดับความเข้มของดินสอครับ แนวคิดและทฤษฎีนะครับ ก็คือแกรไฟต์เป็นผลึกโคเวเลนต์รูปหนึ่งของคาร์บอน อะตอมของคาร์บอนในแกรไฟต์มีการจัดเรียงตัวกันเป็นชั้นๆ สร้างพันธะโคเวเลนต์กันเป็นวงวงละหกอะตอม ต่อเนื่องกันอยู่ในแนวราบ คาร์บอนในแต่ละชั้นยึดเหนี่ยวกันด้วยแรงแวนเดอร์วาลส์ อะตอมของคาร์บอนมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนทั้งหมด สี่ ตัว แต่ในแกรไฟต์สร้างพันธะกับคาร์บอนตัวอื่น สาม พันธะทำให้เหลืออิเล็กตรอนเพียงแค่หนึ่งอิเล็กตรอนที่ไม่ได้สร้างพันธะ เรียกว่าอิเล็กตรอนอิสระ โดยสามารถเคลื่อนที่ไปได้ทั่วภายในอิเล็กตรอน โดยแต่ละชั้นยึดภายในด้วยแรงแวนเดอร์วาลจึงทำให้แกรไฟต์มีสมบัติดังนี้ หนึ่ง คือนำไฟฟ้าได้ดีภายในชั้นเดียวกัน สอง คือเลื่อนไหลไปตามชั้นได้ง่าย จึงมีสมบัติในการหล่อลื่นได้ดีครับ แนวคิดและทฤษฎีเรื่องระดับความเข้มของดินสอนะครับ ดินสอก็จะมีความเข้มที่แตกต่างกันนะครับ โดยจะมีอักษรย่ออย่างเช่น H เกี่ยวกับเรื่องความแข็ง B เกี่ยวกับเรื่องความดำ แล้ว F เกี่ยวกับเรื่องของความละเอียดของเนื้อ ส่วน อี อี เป็นมาจากคำว่า extra black ซึ่งมีความเข้มระดับ แปด บี นะครับ การทดลองที่ สอง ความยาวของเส้น หนึ่ง คือนำดินสอ สาม บี อ่ะไว้ติดกับรถทดลองกลศาสตร์ สอง ยึดติดรถทดลองกลศาสตร์ไว้กับมอเตอร์เช่นเดิม สาม คือปล่อยให้รถวิ่งบนกระดาษ สี่ คือเขียนทุกระยะ ห้า เซนติเมตร แล้ววัดค่าความต้านทาน และนี่ก็คือผลการทดลองที่ สอง เรื่องความยาวของเส้นนะครับ ซึ่งความยาวของเส้น ห้า เซนติเมตร จะมีค่าเฉลี่ยความต้านทาน ศูนย์จุดหกสามศูนย์ เมกะโอห์ม ความยาวของเส้น สิบ เซนจะมีค่าเฉลี่ยของความต้านทาน ศูนย์จุดสี่เจ็ดหก เมกะโอห์ม และความยาวของเส้น สิบห้า เซนติเมตร จะมีค่าเฉลี่ยของความต้านทาน ศูนย์จุดสองเก้าแปด เมกะโอห์มครับ และนี่ก็คือกราฟแสดงค่าความต้านทานกับความความยาวของเส้นครับ แนวคิดและทฤษฎีเรื่องสภาพนำไฟฟ้านะครับ จากความสัมพันธ์ของความต่างศักย์ไฟฟ้า และกระแสไฟฟ้าเพื่อหาความต้านทานของลวดโลหะจากกฎของโอห์มจะได้ว่า ความต้านทานของลวดโลหะจะแปรผันตรงกับความยาวของโลหะ เมื่อภาคตัดขวาง A มีค่าคงตัว จึงเขียนความสัมพันธ์ได้ว่า R เท่ากับ rho L ส่วน A ครับ การทดลองที่ สาม จำนวนชั้นครับ หนึ่ง คือนำดินสอ สาม บี ไว้ยึดติดกับรถทดลองกลศาสตร์ สอง ยึดติดรถทดลองกลศาสตร์ไว้กับมอเตอร์ สาม ปล่อยให้รถวิ่งบนกระดาษ โดยทับเส้นเดิมตามจำนวนชั้น สี่ วัดค่าความต้านทานและบันทึกผล และนี่ก็คือผลการทดลองเรื่องจำนวนชั้นครับ ซึ่งจำนวนชั้นทั้งหมด ห้า ชั้น จะมีค่าเฉลี่ยของความต้านทาน ศูนย์จุดสามสี่ห้า เมกะโอห์ม จำนวนชั้น สิบ ชั้น จะมีค่าเฉลี่ยของความต้านทาน ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเก้า เมกะโอห์ม แล้วจำนวนชั้น สิบห้า ชั้น จะมีค่าเฉลี่ยของความต้านทาน ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดห้า เมกะโอห์มครับ และนี่ก็คือกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างความต้านทานกับจำนวนชั้นครับ ต่อไปนะครับ แนวคิดและทฤษฎีเรื่องสภาพนำไฟฟ้า จากคราวที่แล้วนะครับ คือความต้านทานของลวดโลหะจะแปรผกผันกับความยาวนะครับ คราวนี้จะมาเป็นความต้านทานของลวดโลหะจะแปรผกผันกับภาคตัดขวางของลวดโลหะ ว่าความยาวของลวดคงที่จึงเขียนความสัมพันธ์ได้ว่า R เท่ากับ rho L ส่วน A ครับ อภิปรายผลการทดลองจากโจทย์ที่เราได้ศึกษามา เรื่องปัจจัยในการนำไฟฟ้านะครับ ซึ่งเราศึกษาทั้งหมด สาม ปัจจัยก็คือ หนึ่ง ระดับความเข้มของดินสอ สอง ความยาวของเส้น แล้วก็ สาม จำนวนชั้นหรือพื้นที่หน้าตัดครับ ซึ่งระดับความเข้มของดินสอนะครับ ดินสอ สิบสอง บี จะมีค่าความต้านทานที่น้อยที่สุด จึงนำไฟฟ้าได้ดีที่สุด ดินสอ สาม บี มีค่าความต้านทานมากที่สุด จึงนำไฟฟ้าได้ต่ำที่สุดครับ จึงสรุปได้ว่าระดับความเข้มของดินสอจะแปรผกผันกับค่าความต้านทานนะครับ ต่อมาเรื่องความยาวของเส้น เส้นที่มีความยาวต่ำจะมีค่าความต้านทานที่ต่ำ ส่วนเส้นที่มีความยาวสูงจะมีค่าความต้านทานที่สูงตามไปด้วย นั่นคือค่าความยาวของเส้นจะแปรผันตรงกับค่าของความต้านทาน ซึ่งตรงกับเรื่องของทฤษฎีการนำไฟฟ้าครับ ส่วนเรื่องของตัวแปรจำนวนชั้นหรือพื้นที่หน้าตัดนะครับ ซึ่งจำนวนชั้นที่สูงจะมีจำนวนคาร์บอนที่สูง จึงนำไฟฟ้าได้ดี ส่วนจำนวนชั้นที่ต่ำก็จะมีคาร์บอนที่ต่ำจึงนำไฟฟ้าได้ไม่ค่อยดี ดังนั้นตัวแปรทั้งสามจึงมีผลต่อการนำไฟฟ้าทั้งหมด ซึ่งตรงกับสิ่งที่เราทำการศึกษา ซึ่งตรงกับทฤษฎีที่ทำการศึกษาไปข้างต้นด้วยครับ ต่อมาคือประมวลภาพของการทดลองนี่คือภาพของการทดลองนะครับ ของ สิบสอง บี แล้วก็ เก้า บี ครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณครับ